สวัสดีค่ะทุกคน เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปเมืองเซนได จังหวัดมิยางิ เพื่อเที่ยวซากุระแถบโทโฮคุค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาคืนรถที่โตโยต้าเลนอาคาสาขาออซุกิ แล้วก็ทำการเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนคืนรถค่ะ คืนรถแล้วเราก็สามารถเดินมาที่สถานีรถไฟออซุกิได้เลยค่ะ สถานีรถไฟอยู่ข้างๆกับโตโยต้าเลนอาคาสาขาออซุกิเลยค่ะ แล้วเราก็เก็บภาพรถไฟที่จอดอยู่ที่สถานีออซุกิมาฝากค่ะ และเราก็จะเริ่มใช้ เจ อาร์ East Pass Tohoku Area ตั้งแต่สถานีออซุกินี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้อ่ะขึ้นมาแล้ว
ระหว่างทางนั่งรถ เจ อาร์ จากสถานีออซุกิไปสถานีโตเกียวนะคะ ก็จะขอเล่าเกี่ยวกับ เจ อาร์ East Pass Tohoku Area นิดนึงค่ะ วิธีการใช้พาสก็เหมือนตั๋วรถไฟทั่วๆไปค่ะ เพียงแต่ว่าเมื่อเราเสียบตั๋วเข้าไปในเครื่องก่อนผ่านเข้าสถานีมาแล้ว เราจะต้องหยิบพาสออกมาด้วยทุกครั้งค่ะ ขอย้ำอีกครั้ง ถ้าคุณทำตั๋วหายแล้วหาไม่เจอ ซื้อใหม่ทุกกรณี ดังนั้นรักษาพาสยิ่งชีพนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงสถานีโตเกียวแล้วค่ะ แต่ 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 แต่ว่าลงผิดค่ะ ก็เลยรีบขึ้นขบวนเดิมแล้วไปลงโตเกียวต่อค่ะ
กำลังมาขึ้นรถไฟไปเซนไดนะคะ สถานีโตเกียวคนพลุกพล่านมาก คนเยอะมาก วงเล็บมาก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  อันนี้เรากำลังไปตู้ที่เราจองไว้ก็คือ ตู้ที่สอง อันนี้เป็นที่เราจองไว้เป็นรอบหก เอ่อ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที สี่โมงยี่สิบ
ください。列車が到着いたします。
สายอากิตะชินคันเซ็น
後ろから列車到着いたします。ご注意ください。
ก็นั้นแปดไง แปดแล้ว
ก่อนที่เราจะขึ้นมาบนชานชาลานะคะ เราก็จะต้องดูที่หน้าจอก่อนว่าขบวนที่เราจะต้องขึ้นเนี่ยอยู่ที่ track number อะไร อย่างของเราเป็นฮายาบูสะโคมาจิ สามสิบห้า รอบเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ก็จะอยู่ที่ track number ยี่สิบสาม เราก็จะขึ้นมาที่ track number ยี่สิบสาม ได้เลยค่ะ พอเราขึ้นมาที่ track ยี่สิบสาม แล้ว เราก็จะไปที่ตู้ที่เราจองที่นั่งไว้ อย่างของเราตู้ที่สอง เราก็มายืนรอเข้าแถวเลยค่ะ แล้วก็ที่หน้าจอก็จะบอกว่าเป็นขบวนอะไรที่กำลังจะออก แล้วก็เวลาเท่าไหร่ ก็รอเวลาขึ้นรถชินคันเซ็นได้เลยค่ะ เนื่องจากเที่ยวจนไม่ได้กิน เราก็จะซื้อข้าวกล่องที่สถานีชินคันเซ็นร้านฮานากาตายะนะคะ ซื้อข้าวมาประมาณสามกล่องค่ะ ก็จะมีข้าวหน้าปลาแซลมอน ข้าวหน้ารวม แล้วก็ข้าวหน้าเนื้อค่ะ กินจนอิ่มท้องก็ใกล้เวลาถึงเซนไดแล้วค่ะ โดยเราจะใช้เวลานั่งชินคันเซ็นจากสถานีโตเกียวมาที่เซนไดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ พอเราถึงเซนไดแล้วก็เช็คอินเข้าที่พัก แล้วก็พักผ่อนเพื่อเตรียมเดินทางวันต่อไปค่ะ
อีกเจ็ดสถานี ยี่สิบหกนาที ไปลงสถานี Funaoka จะไปดูรถไฟปุ๊กปิ๊ก แต่ปรากฏว่ารถไฟปุ๊กปิ๊ก ปิดทำการแล้วตั้งแต่เมื่อวาน อดเลย อดได้รูปกับซากุระและรถไฟปุ๊กปิ๊กนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็ไปชมวิวริมแม่น้ำ Shiroishi เอาแทน นี่รอรถไฟ เจ อาร์
เราจะนั่งรถไฟ เจ อาร์ เพื่อไปลงที่สถานี Funaoka เพื่อชมซากุระริมแม่น้ำ Shiroishi แล้วก็เดินต่อไปยัง Funaoka Castle Ruins Park ค่ะ แล้วเราก็มาถึงสถานี Funaoka กันแล้วค่ะ พอเดินออกมาจากสถานี เราก็เจอต้นซากุระต้นใหญ่มาก ฟอร์มสวยมาก คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวกันเลยค่ะ และนับจากตรงจุดนี้เป็นต้นไป เราก็จะถ่ายวิวถ่ายซากุระเป็นส่วนใหญ่ เพื่อให้ชมบรรยากาศกันแบบเต็มๆเลยค่ะ
สวยมากเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นซากุระลูกไหมเห็นไหม
นู่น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 คนนู้นคนนู้นคนนู้น สถานี Funaoka
พามาดูใกล้ๆ
พอเราชมซากุระที่หน้าสถานีเสร็จแล้ว เราก็จะกลับเข้าไปในสถานี แล้วก็ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อเดินมาที่ริมแม่น้ำชิโรอิชิค่ะ
สวยมากเลยอะ สวยมากมากเลย
นี่ที่ตอนนี้เขาถ่ายอยู่ใช่ไหม
ของใครอ่ะ อุ้ยของใครเอาไปคืนเขา
คืนเขาได้ไงมันอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่เอาไปคืนสถานีรถไฟ
เมื่อสักครู่นี้อาเจอคนทำตั๋ว เจ อาร์ East Pass หล่นไว้ค่ะ เราก็ไปฝากไว้ที่นายสถานี Funaoka แล้วค่ะ แล้วเราจะพาเดินเลาะริมแม่น้ำชิโรอิชิ เพื่อเดินไปยัง
Thank you.
Funaoka Castle Ruins Park ค่ะ ระยะทางเดินจากจุดนี้เกือบหนึ่งกิโลเลยค่ะ คงใช้เวลาเดินประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่ว่าเราเดินไปด้วย ถ่ายรูปไปด้วย แล้วก็นั่งพักไปด้วย เลยใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ
เขาน่าจะตัดตัดนะ
น่าจะสักสามสิบ นาทีได้เลย ซากุระสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ขนาดว่ามีบางส่วนเริ่มร่วงนะคะ แต่ก็ยังสวยมากๆ สวยจนเราไม่รู้จะบรรยายยังไงให้สมกับความสวยนี้เลยค่ะ สวยจนอยากเก็บกลับบ้าน สวยจนอยากพาเพื่อนพาทุกคนมาเที่ยวด้วยเลยค่ะ
そうだね、これで雨でも降ったらもう終わりだ。
ถ้าทุกคนสังเกตที่ต้นซากุระนะคะ ก็จะเห็นว่ามี number ติดอยู่ที่ลำต้น เพื่อบ่งบอกว่าต้นนี้เป็นต้นที่เท่าไหร่ จากที่เราดูมาตรงต้นทางที่มีสะพานนะคะ เราเห็นเป็นต้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ จากข้อมูลที่หามา ซากุระริมแม่น้ำชิโรอิชิมีนับพันต้นเลยค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ Funaoka Castle Ruins Park ถ้าเห็นลิบๆเนี่ยจะเป็นภูเขาหิมะข้างบนนะ แล้วก็เป็นทิวซากุระอันนู้นหิมะ ภูเขาหิมะ แต่วันนี้รถไฟปุ๊กปิ๊กน่าจะปิด เพราะมันต้องเดินขึ้นไปสูงมากเลย ตรงนู้นเจ้าแม่กวนอิม เราก็เลย ว่าจะไม่เดินขึ้นไปนะคะ
สำหรับ Funaoka Castle Ruins Park นะคะ วิวตรงนี้ ภาพตรงนี้เป็นภาพที่ดึงดูดให้เราอยากมาชมซากุระณที่แห่งนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราได้ดูซากุระด้วย แล้วก็มีภูเขาหิมะเป็นฉากหลังสวยงามมากๆเลยค่ะ วันที่เรามาฟุนาโอกะก็มี food truck ขายของกินอยู่ประมาณสามคันค่ะ ก็จะขายพวกแฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย เครปเย็น แล้วก็น้ำค่ะ ส่วนตัวเราซื้อน้ำมาสองแก้ว แล้วก็เดินกลับไปหาสมาชิกที่ต้นทางค่ะ
ภาพนักท่องเที่ยว สภาพนักท่องเที่ยวนะครับ
โอ้โห
มีแค่คนนี้กับคนนี้ที่เดินไปถึง
อย่าคะแนน
Castle Ruins Park นะครับ
อย่า อย่าอย่าทำร้ายจิตใจกัน
ตอนนี้ ก็เลยไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ไปแล้วหมู่บ้านสุนัขจิ้งจอกนะครับ ไปตลาดเช้าซื้อของกินดีกว่านะครับ อ้วน
อ่ะ สู้ด้วยสิ
หลังจากเต็มที่กับการเที่ยวมาแล้วทั้งวัน เราก็จะกลับเซนไดเพื่อมากินลิ้นวัวย่างค่ะ และขอปิด อี พี ที่สาม ด้วยลิ้นวัวย่างเมนูชื่อดังของเมืองเซนได ซึ่งเรามากินในสถานีเซนไดมีหลายร้านเลยค่ะ